สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอเจี๊ยบ เก้าห้า Tarot นะคะ คลิปในวันนี้นะคะ หมอเจี๊ยบก็จะมาทำคลิป random นะคะ ตรงนี้ในหัวข้อ ศัตรูของคุณนะคะพ่ายแพ้อะไรในตัวคุณอ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะคะตรงนี้นะ ย้ำอีกครั้งศัตรูของคุณพ่ายแพ้อะไรในตัวคุณนะ โดยดวงตรงนี้นะคะเป็นดวงสุ่มเป็นดวง random นะทุกคนไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวให้ท่านใดท่านหนึ่ง อาจจะตรงอาจจะไม่ตรงนะคะ ตรงนี้นะ แต่ไม่ว่าลักษณะการทำนายจะออกมาในลักษณะใดนะ ตรงนี้ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ หมอเจี๊ยบจะพูดย้ำแบบนี้ไว้ทุกคลิปเลยนะคะ ตรงนี้นะ เอ๊ะหรือไม่ได้พูดทุกคลิปหรือเปล่า <laughs> นะคะ ตรงนี้ อ่ะทีนี้มาดูกันหน่อยนะคะ ว่าคนที่เป็นศัตรูของคุณเนี่ย คนคนนี้เป็นใครนะ เขาเป็นใครมั่งนะ ที่เขาเป็นศัตรูคุณเนี่ย เขาเป็นใครมั่งที่เขาเป็นศัตรูคุณนะคะ ตรงนี้นะ อืม โอ้ ผู้ท้าชิงในตำแหน่งนะคะ ตรงนี้นะ ผู้ท้าชิงในตำแหน่งบางสิ่งบางอย่าง นะคะ ตรงนี้นะ ศัตรูคนนี้ อ่า นะ อาจจะท้าชิงในตำแหน่งหน้าที่การงาน หรือผู้ท้าชิงในตำแหน่งความรักความสัมพันธ์ก็ได้ <laughs> ตรงนี้ อืม นะ อ่ะ โอ้ ราชินีดาบ ราชินีถ้วย อืม ราชาถ้วย เอ หนึ่งถ้วย จะฟู เอ๊ะ ใต้สำรับเป็น The World อืม นะคะ ตรงนี้รู้สึกว่าคนคนนี้เป็นผู้ท้าชิงในบางสิ่งบางอย่างนะคะ คนคนนี้เป็นผู้ท้าชิงในบางสิ่งบางอย่างนะ ถ้าเป็นเรื่องหน้าที่การงานนะคะ ตรงนี้นะ เหมือนว่าเขาอ่ะ เป็นผู้ท้าชิงในตำแหน่งหน้าที่การงานกับคุณ เป็นคนที่อยากได้ตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณ หรือเป็นคนที่ อืม มีตำแหน่งบางสิ่งบางอย่างอะ แล้วคนคนนี้เขาก็แบบแข่งขันกับคุณอยู่ณเวลานี้ ตรงนี้นะ อืม นะ คนคนนี้เป็นคนที่เป็นผู้หญิงได้นะ เป็นสุภาพสตรี เป็นผู้หญิง เป็นคนที่หนึ่ง เขาอาจจะมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงกว่าคุณนิดหน่อยก็ได้เหมือนกันนะ หรืออาจจะสูงกว่าคุณนิดหน่อย หรือมากกว่า <laughs> ก็ได้นะ ก็ได้ หรือ แต่ว่าเหมือนเขาก็อยากได้ตำแหน่งหน้าที่การงานที่คุณจะได้เหมือนกันนะ ถ้าเป็นเรื่องงานนะคะ ตรงนี้นะ ถ้าเป็นเรื่องงานนะ อ่า นะ นะ เขาอยากแย่งชิงบางสิ่งบางอย่างจากคุณนะคะ ตรงนี้นะ อืม นะ อาจจะเป็นคนในองค์กรเดียวกันกับคุณนะ คุณสองคนอาจจะทำงานในองค์กรต่างประเทศ นะ หรือเกี่ยวกับการเดินทาง การคมนาคม การ ขนส่งต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ได้เหมือนกันนะตรงนี้ อ่ะ แล้วกับอีกกรณีหนึ่งนะคะ คนคนนี้นะ ถ้าไม่ใช่เรื่องงาน นะ อ่ะนะคะ ถ้าไม่ใช่เรื่องงานคนคนนี้เขาก็แบบเขาก็อยากแย่งชิง ในตำแหน่งในความรักความสัมพันธ์นะคะ ตรงนี้เหมือนเขาอยาก อยากแย่งชิง อยากเข้ามาแทรกกลาง หรืออยากทำให้คุณกับคนในความสัมพันธ์ของคุณอะเลิกกันนะคะ ตรงนี้นะ ถ้าคุณกับคุณมีความสัมพันธ์ มีคนในความสัมพันธ์คบกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ มีใจให้กันคบกันแล้ว เห็นไหมมันมีสองถ้วย นะ มีใจให้กันคบกันแล้ว คนคนนี้เขาก็แบบเหมือนเขาก็มีใจให้คนในความสัมพันธ์ของคุณหรือเปล่า เขาเลยอยากเข้ามาแยกคุณกับคนคนนั้นนะ อยากเข้ามาแทรกกลาง อยากทำให้คุณสองคนเลิกกันให้ได้นะ อยากมาแย่งชิงอะไรแบบเนี้ยนะคะ ตรงนี้ที่แม่หมอเห็น อืม นี่คือสิ่งที่คนคนนี้ต้องการ นะคะ ต้องการให้คุณกับคนในความสัมพันธ์อะยุติความสัมพันธ์ลง นะ ยุติความสัมพันธ์เขาจะได้เข้ามาแทนที่ นะ อารมณ์แบบเนี้ยนะคะ ตรงนี้ในหน้าไพ่เนี้ยที่แม่หมอเห็น หรือเขาอาจจะชอบใครบางคนก็ได้เหมือนกันนะ เขาอาจจะชอบใครบางคนที่คนคนนั้นชอบคุณนะ คนคนนั้นมีใจให้คุณ อ่ะก็ได้นะ ถ้าแบบคุณก็มีคนรักคนคบอยู่แล้วอะนะ แบบแต่คนคนคนเนี้ยชอบคนของคุณ ชอบคนที่เขาชอบคุณ แล้วก็ไม่พอใจที่เขาชอบคุณก็เลยแบบหาเรื่องคุณนะ หาเรื่องคุณ หาเรื่องทะเลาะ ชอบพูดจา อืม ยุแยง พูดจาไม่ดี พูดจาแบบประชดประชันจิกกัด หาโอกาสหาเรื่องอะไรอย่างเงี้ยใส่คุณนะคะ ตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน นะ ก็ได้เหมือนกันนะ เหมือนจะเป็นคนแบบในองค์กรเดียวกัน ในสายงานเดียวกัน คนที่รู้จักกันทุกคนนะ ที่แม่หมอเห็นนะ มันเป็นไปได้สองอย่าง คือถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับงาน คือคนคนนี้เขาต้องการที่จะแย่งชิงตำแหน่งหน้าที่การงานบางสิ่งบางอย่างของคุณไปจากคุณนะ แต่ถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์อะ เหมือนเขาอะต้องการที่จะมาแยกคุณกับคนในความสัมพันธ์ออกจากกัน ต้องการที่จะ อยากให้คุณเลิกกันอะ อยากให้คุณจบความสัมพันธ์กัน เขาจะได้เข้าไปแทนที่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือถ้าคุณมีคนรักของคุณแล้ว แล้วก็มีอีกคนหนึ่งที่เขามาชอบคุณนะ แต่คุณก็แบบ ไม่เอาอะ คนคนเนี้ยเขาไม่ชอบที่คนคนนั้นอะมาชอบคุณ ก็เลยพยายามที่จะแบบหาเรื่องคุณ ทะเลาะ ทะเลาะกับคุณนะ มีประเด็นกับคุณอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ก็เป็นไปได้นะ อืม ก็เป็นไปได้นะคะ อ่า เขาเป็นคนลัคนาราศีเมถุนได้นะคะ ตรงนี้นะ แล้วก็ธาตุลมตุลกุมเมถุน ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะ แล้วก็คนวันเสาร์นะคะ ตรงนี้ ทีนี้ มาดูกันว่าคนคนนี้เขาพ่ายแพ้อะไรในตัวคุณ ตรงนี้ ศัตรูของคุณคนนี้เขาพ่ายแพ้ให้อะไร ของคุณนะคะ ตรงนี้นะ ศัตรูของคุณเขาพ่ายแพ้อะไรให้คุณ เขาพ่ายแพ้อะไรในตัวคุณคะ นะคะ อืม ที่แม่หมอเห็นเมื่อกี้นะคะ คือแบบเหมือนแบบอยากมาแย่งชิง อยากมาแย่งตำแหน่ง แย่ง จุดยืน แย่งที่ยืนนะ อยากทำชอบพูดจาให้ร้าย พูดจาแบบ ดุๆใส่ นะ พูดร้ายๆใส่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่แม่หมอเห็นเมื่อกี้ อ่ะ ทีนี้ศัตรูของคุณนะคะ ตรงนี้นะ เขาพ่ายแพ้อะไรในตัวคุณ ราชินีดาบ เอ๊ะ อืม ราชินีดาบ ราชินีถ้วยออกมาอีกแล้ว นะ หนึ่งไม้เท้า Strength ลัคนาราศีสิงห์ ว้าว แปดไม้เท้า The Magician แล้วก็ สามเหรียญใต้สำรับเป็นเดทลัคนาราศีพิจิก เอ๊ะ เหมือนแบบ เขาพ่ายแพ้ให้ ความใจเย็นของคุณ ถ้าตรงนี้ เขาพ่ายแพ้ให้ความใจดี ความใจเย็นของคุณ ความ เด็ดขาดบางสิ่งบางอย่างของคุณนะ เหมือนคุณอ่ะเป็นคนที่แบบคุณก็ไม่ใช่คนยอมใครนะคะ ตรงนี้นะ คุณก็ไม่ใช่คนยอมใคร แต่ว่าคุณเป็นคนที่ อืม นะ คุณไม่ค่อยสนใจคนที่แบบเขาจะเข้ามาว่าร้ายหรือเข้ามา ยุแยงประชดประชัน พูดไม่ดีใส่คุณอะไรเงี้ย เหมือนคุณเมินไป เหมือนคุณไม่สนใจไม่ใส่ใจอะไรเงี้ย นะ แล้วคุณก็แบบ อืม เหมือนคุณก็แบบใจดีนะ ใจดี เออ นะ ใครทำอะไรก็ขอให้ได้รับผลอย่างนั้นอะไรแบบเนี้ยนะ มันเป็นอารมณ์แบบ อารมณ์แบบเนี้ย นะ เหมือนคุณแบบไม่อยากเอาตัวเข้าไปยุ่ง ไปตอบโต้หรือว่าทำอะไรเหมือนคุณแบบเมินเฉยใส่นะ ไม่ชอบกันก็อยู่ใครอยู่มันอะไรแบบเนี้ยนะคะ ตรงนี้เหมือนเขาจะพ่ายแพ้ให้กับอะไรแบบเนี้ยในตัวคุณนะ ความ แบบข้างนอกคุณอาจจะเป็นคนอ่อนนอกแต่ว่าแข็งในทุกคนนะ เหมือนภายนอกแบบ อืม ก็ ก็เหมือนเป็นคน ใจดี เหมือน เหมือนเป็นคนแบบ ไม่เก่งอะไรเงี้ย แต่ที่จริงคุณเก่งอะนะ ข้างในคุณเก่ง ข้างในคุณเข้มแข็งอะทุกคนนะ เขาพ่ายแพ้ให้กับความอดทนของคุณ ความมี อำนาจบารมี ความอดทนที่แบบคุณมีให้กับเขา ความไม่สนใจเขาอะไรเงี้ย นะ เหมือนคุณอดทนกับคนคนนี้ที่เขามามีปัญหากับคุณอะนะ เหมือนคุณอดทนให้คนคนนี้แล้วแบบก็เมินก็ไม่ใส่ใจ โอ้ไม่ชอบกันก็อยู่ใครอยู่มันนะ แบบไม่เสียเวลาไปทะเลาะกับเขาไม่เสียเวลาไปแบบ พูด พูดประชันฝีปากกับเขาอะทุกคนนะ เหมือนคนคนนี้เขาก็พ่ายแพ้ให้แบบอะไรแบบนี้ของคุณอะนะ เหมือนคุณก็ไม่ตอบโต้ไม่อะไรเขาเลยอะ ท้ายที่สุดก็เป็นเขาอะที่พ่ายแพ้ไป นะ คุณอาจจะเป็นคนอ่อนนอกนะ แต่คุณแข็งข้างในนะคะตรงนี้นะ คุณเป็นคนเข้มแข็งข้างในจิตใจคุณมันเข้มแข็งอะนะ โอ้ เธอจะพูดอะไร เธอจะอะไรยังไง ฉันก็แบบ ฉันไม่แคร์ ฉันไม่สน นะ คุณแบบคุณไม่ได้รู้สึกอะไรอะไม่ได้ไม่รู้สึกไม่ได้รู้สึกเจ็บด้วยซ้ำในสิ่งที่คนคนนี้ทำอะทุกคนนะนั่นคือสิ่งที่ทำให้คนคนนี้เขาพ่ายแพ้คุณนะดีไม่ดีคุณกับคนคนนี้อาจจะมีการพูดคุยตกลงบางสิ่งบางอย่างกันแล้วก็ได้ นะคะตรงนี้นะมีการพูดคุยตกลงบางสิ่งบางอย่างด้วยกันแล้ว นะคุณแบบ คุณใช้ความมีเหตุผลใช้คำพูด ของคุณแบบให้ข้อคิดบางสิ่งบางอย่างกับเขาแนะนำบางสิ่งบางอย่างกับเขาไปอะนะเหมือนมันมันเลยทำให้คนคนนี้ เขาเลยพ่ายแพ้ให้กับคุณอย่างเงี้ยทุกคนนะเขาก็เลยพ่ายแพ้ให้กับคุณ นะ มีเดทด้วยอะนะหรือ อืม นะแบบไม่ว่าเขาจะทำอะไรอะเหมือนคุณก็แบบคุณก็ไม่ใส่ใจคุณก็ไม่สนใจอะนะคุณมีแต่แบบอธิษฐานในใจว่าแบบใครทำอะไรก็ให้ได้อย่างนั้นนะเขาทำแบบเนี้ยเดี๋ยววันหนึ่งเขาก็ต้องไปเจอคนแบบเขาแหละนะท้ายที่สุดหรือไม่คุณก็ถึงขั้นแบบเคยพูดกับคนคนนี้ด้วยนะเคยพูดคุยกับเขาเคยเจรจาตกลงกับเขา นะคุณแบบมีวิธีคิดมีวิธีวิธีพูดบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คนคนเนี้ยนะท้ายที่สุดก็เป็นฝ่ายแบบยอมแพ้ไปเองนะท้ายที่สุดก็เป็นฝ่ายแบบไม่มายุ่งวุ่นวายกับคุณนะทุกคนตรงนี้นะ นี่คือสิ่งที่แบบเหมือนคนคนนี้เขาแพ้ แพ้ในจุดๆนี้ของคุณ แพ้ในสิ่งที่คุณคุณทำอย่างเงี้ยนะคะทุกคน นะอ่ะเดี๋ยวอีกนิดนึงแล้วกันนะ อีกนิดนึง อ้าวใบนี้ แม่หมอหยิบไม่ครบนี่เอง นะคะอืมเขาพ่ายแพ้อะไรให้กับคุณ เดี๋ยวเพิ่มอีกสัก สี่ใบแล้วกัน โอ้ justice นะคะ อืมความเที่ยงตรงความ ซื่อสัตย์นะความแยกแยะนะพอเป็นเรื่องงานคุณก็แยกแยะเรื่องงานนะเรื่องงานเหมือนคุณก็แบบคุณก็คุยกับคนคนนี้ได้อะนะ พอเป็นเรื่องส่วนตัวคุณก็แบบคุณก็ไม่สนใจเขาคุณก็แบบไม่เจ็บไม่คันในสิ่งที่เขาพูดในสิ่งที่เขาทำตรงนี้เขาก็เลยต้องพ่ายแพ้ให้กับคุณ นะอืมนะเหมือนคุณแบบ เป็นคนที่แบบ มีความอดทนอะอดกลั้นมีความอดทนอดกลั้น แล้วก็แบบ ไม่ปฏิบัติแค่ รักหรือเกลียดอะทุกคนนะไม่ได้ไม่ได้ปฏิบัติกับเขาแบบแค่รักหรือเกลียดนะตรงนี้นะทุกคนนะแล้วแบบคุณก็เป็นคนคุณก็เก่งเหมือนกันอะนะคุณก็เป็นคนเก่ง คุณก็เป็นคนเก่งมีแบบ นะเหมือนคุณก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นกับคุณด้วยนะเป็นไปได้นะคะถ้าแบบเป็นหน้าที่การงานที่แย่งกันมาก่อนหน้านี้เป็นคุณนะคะที่ได้นะแม่หมอว่าเป็นคุณที่ได้ แบบได้เริ่มต้นงานใหม่ได้จับงานเนี้ยนะได้ ได้ได้งานเนี้ยได้กิจการเนี้ยอะไรเงี้ย นะคะตรงนี้นะอืมความนิ่งความเก่งของคุณ อ่ะ เขาอาจจะพูดไม่ดีกับคุณนะเวลางานอะไรเงี้ยคุณก็แบบพูดดีๆกับเขาไม่ได้สนใจว่าเขาจะทำยังไงโอ้คุณไม่เจ็บไม่คันเลยในสิ่งที่เขาทำอะไรเงี้ยคุณแบบไม่ได้เห็นเขาอยู่ในสายตาอะไรอย่างเงี้ยทุกคนนะไม่ชอบก็ ไม่ชอบก็ไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกัน แต่พอเป็นเรื่องหน้าที่การงานก็แบบ ก็วางตัวในฐานะคนที่แบบเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งนะ คนที่แบบต้องทำงานด้วยกันอะไรเงี้ย เหมือนคุณแยกแยะได้อะไรเงี้ย นะ ท้ายที่สุดคนคนนี้กลับเป็นฝ่ายที่แบบ อืม แพ้ไปเอง แพ้พ่ายให้คุณไปเองนะ แล้วก็เหมือนกับว่าคุณอะนะ เหมือนคุณมีแบบ ความเชื่อบางสิ่งบางอย่างในใจนะว่าแบบ เออ นะ ใครทำอะไรยังไงไว้ก็ต้องได้อย่างนั้นนะ เราแบบ เราไม่ได้ทำอะไรกับเขานะ เหมือนแบบคนที่มาทำกับคุณอะนะ เหมือน เหมือนคนที่มาทำไม่ดีกับคุณ พูดไม่ดีกับคุณอะ ท้ายที่สุดเหมือนเขาก็ต้องแพ้ภัยตัวเองอะนะทุกคน เหมือนเขาต้องแพ้ภัยตัวเองกลับไป เหมือนคุณมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่แบบ ใครทำไม่ดีกับคุณเดี๋ยวเขาก็แพ้กลับไปเองอะไรเงี้ย คุณไม่ต้องทำอะไรเลยนะ คุณไม่ต้องทำอะไร อ่า อารมณ์อย่างเงี้ย นะคะ อืม อารมณ์อย่างเงี้ยนะ ที่แม่หมอเห็นจากไพ่ตรงนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้ อ่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าคนคนนี้นะ เขาได้รับผลจากการกระทำของเขายังไงนะ คนที่แบบเป็นศัตรูคุณนะ ตอนนี้เขาก็เขากำลังได้รับผลจากการกระทำของเขายังไงบ้าง มาดูกัน นะ นิดนึง นิดนึง ก่อนที่เราจะจบคลิปนี้ โอเคนะคะ ตรงนี้เขาได้รับผลจากการกระทำของเขาไหม อืม The Chariot ค่ะ สองไม้เท้า อ่า เจอ Hierophant อืม นะคะ ราชาถือถ้วย สี่ถ้วย เอ๊ะ เหมือนคนคนนี้ถูก ย้าย ถูกเปลี่ยนสาขาหรือเปล่าคะตรงนี้นะ เขาถูกแบบ จับย้าย ถูกเปลี่ยนสาขา เปลี่ยนตำแหน่ง เปลี่ยนสายงานแบบ แล้วก็แบบไม่ได้เจอกับคุณหรือเปล่า คะตรงนี้ เขาอยาก เขาถูกย้ายไปที่อื่นไหม นะ เขาถูกย้ายไปที่อื่นหรือเปล่า นะคะ อืม นะ The Tower นะ อืม เหมือนเขา เหมือนแบบผู้ ผู้หลักผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนผู้หลักผู้ใหญ่ คนที่แบบ เขาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เขาให้ความยุติธรรมระหว่างคุณกับคนคนนี้ นะ หรือไม่ก็เป็น ผู้หลักผู้ใหญ่แหละ อะ นะคะ ตรงนี้ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็น อาจจะเป็นคนในสายงาน หรือ เป็นคนที่แบบเขามีอำนาจ มีบารมี นะ ตรงนี้เหมือนเขาจะ เหมือนสิ่งที่คนคนนี้ได้รับณเวลาเนี้ย เหมือนเขาอาจจะถูกเปลี่ยน เปลี่ยนงานหรือเปล่านะตรงนี้นะ เขาอาจจะถูกย้ายสาขาไปประจำอีกสาขาหนึ่งนะ ถูกย้ายไปอีกที่หนึ่งก็ได้นะ ที่แบบ ที่มันค่อนข้างห่างจากคน นะ อาจจะเปลี่ยนไปอีกต่างจังหวัดหนึ่งก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ถ้าตรงนี้นะ เหมือนว่าสิ่งที่คนคนนี้เขาเจอ นะคะ ทุกคนนะ มี The Tower ด้วยนะ อืม มีบางสิ่งบางอย่างพังเหรอ นะคะ เหมือนแบบ เพราะมันมีทั้งแบบหกดาบ The อ่า The Chariot สองไม้เท้านะ เหมือนแบบถูกจับย้ายสาขานะ ผู้หลักผู้ใหญ่นะ ผู้หลักผู้ใหญ่เขาให้ความยุติธรรม มีการพูดคุย มีการตกลงบางสิ่งบางอย่างแล้วแบบ คนคนนี้ก็ถูกจับย้าย ถูกจับเปลี่ยนตำแหน่ง ถูกเปลี่ยนสายงานนะ ถ้าไม่ได้ย้ายไปที่อื่น ไม่ได้ย้ายไปสาขาอื่น ก็เป็นไปได้ว่าเขาแบบเปลี่ยนสายงานนะ ถ้าเคยอยู่ใน สายงานเดียวกันกับคุณหรืออะไรเงี้ยนะ เขาอาจจะถูกย้ายไปอีกตำแหน่งหนึ่งก็ได้นะ ถูกย้ายไปอีกหน้าที่หนึ่งอะไรอย่างงี้นะคะทุกคนนะ อืม นี่คือสิ่งที่แบบ อืม เขาได้รับจากสิ่งที่เขาทำนะคะตรงนี้ อืม นะ นะ นี่คือแบบสิ่งที่เขาได้รับจากสิ่งที่เขาทำนะคะทุกคนอ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าแบบตรงกับเรื่องราวของท่านใดนะ มอบพลังงานบวกฮีลจิตใจคุณได้นะคะ ตรงนี้นะ ถ้าตรงนะคะ ตรงนี้นะ ก็แบบหมอเจี๊ยบก็ฝากกดติดตามกดไลค์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่องหมอเจี๊ยบ เก้าห้า Tarot ด้วยนะคะ สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ตรงนี้นะ สวัสดีค่ะ